สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 1 มีนาคมค่ะ เข้าเดือนใหม่แล้วนะคะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้าและที่ขาดไม่ได้ค่ะ อัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ ลมหนาวอ่อนกำลังลงทำให้อุ่นขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์หนาวเย็นค่ะ ส่วนช่วงบ่ายเหมือนเดิมร้อนจากแดดค่ะ พรุ่งนี้เตรียมตั้งรับลมหนาวระลอกใหม่ค่ะ จะลงมาในช่วงค่ำๆนะคะ มีลมแรงค่ะ แต่ก็เบากว่าชุดที่แล้ว และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส ภาคเหนือนะคะ ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้า และสำหรับภาคใต้ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงที่พัดปกคลุมภาคใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ยังคงทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และในช่วงวันที่ 2 ถึง 6 มีนาคม มวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ อีกระลอกหนึ่งค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยค่ะ มีลมแรง และในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มีนาคมค่ะ ภาคใต้นะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้ มีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และในวันที่ 3 ถึง 10 มีนาคม ลมเริ่มเปลี่ยนทิศค่ะ บริเวณประเทศไทยจะเริ่มมีอากาศร้อนขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ ในช่วงวันที่ 2 ถึง 6 มีนาคม ลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงชุดใหม่นะคะ จากจีนจะลงมาค่ะ ทำให้มีลมแรง ในวันที่ 2 ถึง 4 มีนาคม อุณหภูมิจะลดลงค่ะ 1-2 องศาเซลเซียส และในช่วงวันที่ 1 ถึง 4 มีนาคม ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ มีฝนหนักค่ะ จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามาเลเซีย ส่วนตอนบนจากข้อมูลล่าสุดวันที่ 10 มีนาคม เตรียมเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ และจะมีฝนจากแนวลมพัดสอบได้ค่ะ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 มีนาคม ข้อมูลนะคะยังเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ รอติดตามอัปเดตนะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย